สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆทุกๆคน วันนี้นะคะ คุณครูแหววมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ สนุกด้วยซึ้งด้วยนะคะ เกี่ยวกับพระคุณของแม่ค่ะเด็กๆนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของวันแม่แห่งชาตินะลูกนะ ลูกรู้แล้วใช่ไหมว่า 12 สิงหาก็คือวันแม่ของทุกปีนั่นเอง วันนี้คุณครูแหววมีนิทานเรื่องพระคุณแม่มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ นิทานเรื่องพระคุณแม่ เรื่องโดยวนิดา เสือเนียม ภาพโดยเบญจมาศคำบุญมี 12 สิงหาเวียนมาบรรจบ ลูกขอน้อมนบเคารพบูชา เป็นวันสำคัญ รู้กันทั่วหน้า เฉลิมพระชนพรรษาพระราชินี พระแม่ทรงห่วง ปวงชนทุกที่ แนะนำสิ่งดี ชี้ทางฝึกฝน ศูนย์ศิลปาชีพ ช่วยชีพปวงชน เพื่อไทยทุกคนจะได้ทำกิน พระคุณของแม่ทดแทนไม่สิ้น แม่ของแผ่นดินทรงพระปรีชา เริ่มแรกกำเนิด ก่อเกิดกายา 9 เดือนรอมา ลืมตาดูโลก อุแวอุแว แม่คายหายเศร้า นับว่าเป็นโชค ลูกคลอดปลอดภัย น้ำนมมารดา กลั่นมาจากใจ ทุกหยาดหยดใส ชื่นใจลูกจริง แม่ทนุถนอม ยอมทนทุกสิ่ง ไม่เคยทอดทิ้ง ยุงมิให้ตอม เมื่อยามลูกหลับ แม่ขับกล่อม ปราณีโอบอ้อม ไม่ยอมห่างไกล แต่เล็กจนโต แม่โอแม่ให้ ประสงค์สิ่งใด เว้นแต่ดาวเดือน ให้การศึกษาก้าวหน้าเสมือน ทัดเทียมเพื่อนเพื่อนไม่น้อยหน้าใคร นับแต่วันนี้ลูกจะใส่ใจ ดูแลชิดใกล้ ให้แม่สุขสม จะขอเชื่อฟังคำที่อบรม ให้แม่ชื่นชม ลูกเป็นเด็กดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตในโลกนี้ คุ้มครองชีวี แม่มีสุขเอ่ย เห็นไหมคะเด็กๆ ความห่วงใยความรักของคุณแม่ของเรานะคะ เด็กๆ ไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะที่คุณครูบอกตลอดเลยว่า เด็กๆ ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ในทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะวันแม่นะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ